ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับโครงการจัดสร้างพระสีวลีสูง 77 เมตร และพระสีวลี 789 องค์ทั่วไทย ครั้งนี้ผมพาทุกท่านมาร่วมรับชม กิจกรรมบุญพิธีลงเสา 235 ต้น ในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันสำคัญคือวันปิยมหาราช ได้เกิดปาฏิหาริย์มีจริง เอพศินและอาจารย์ป๊อบโชตณภร ร่วมบุญมหาทานกฐิน ลงเสา 235 ต้น กิจกรรมบุญมหาทานครั้งนี้เรามีพิธีลงเสา สูง 7 เมตร พระสีวลีจำนวน 32 ต้น ในจำนวน 235 ต้น ณ วัดป่าม่วงมีชัย ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ โดยมีพระอาจารย์สำรองมาสาโนเจ้าวาดได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สมพร ธรรมทิโล เจ้าวาดวัดสุทธิวนาราม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ร่วมเป็นประธานฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ได้จารอักขระยันมหาทานบารมี พระสีวลี เพื่อบรรจุไว้ในเสา เพื่อการบอกกล่าวพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มาประสิทธิเม โดยได้มีดารานักแสดงชื่อดังอย่าง ภาพยนตร์พระสีวลี อาทิเอพศิน ป๊อบโชตณพร โฟมอนชัชนันท์ คอปเตอร์ใจสิงห์ พร้อมคณะทำงานมูลนิธิพระสีวลี ศิลปินดาราสายบุญ และญาติธรรมกัลยาณมิตร รวมถึงเจ้าภาพลำดับเสาต้นต่างๆ มาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก อาทิ คุณชาญชัยอาสาจิต ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ของวัดป่าม่วงมีชัย คุณแม่ลาวัน คุณแมว และอีกหลายๆท่านที่เป็นเจ้าภาพ เมื่อเข้าสู่พิธีเลิกได้อาราธนาบอกกล่าวขอศีลพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ จากนั้นพระอาจารย์สำรอง มาสาโน พระอาจารย์สมพร ธรรมธีโรได้เมตตาร่วมอธิษฐานจิต เขียนแผ่นยันจาน พร้อมทั้งได้อาราธนาอัญเชิญนวลพิธี ในความอัศจรรย์นั้นได้มีก้อนเมฆ ได้เดินทางมา อยู่เป็นณจุดเสมือนหนึ่งถูกแม่เหล็กดูดเข้าไปทำให้ก้อนเมฆนั้นได้กลายตัวเป็นมหากุศลอย่างยิ่งจากผู้พบเห็น ตามคณะเจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญครั้งนี้ รวมถึงเจ้าภาพคลังสมบัตินำเหรียญหยอดไว้ในหลุมต่างๆ และก็ใบสีเจ็ดสี มามัดเสมือนได้เจริญอธิษฐานขอพรเหล่าพรหมเทพยดาลุกขเทวดาเจ้ามาเป็นกำลังตบะเดชะให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข การงานการเงิน การก่อสร้างสำเร็จงานมหาทานบุญครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งเป็นช่วงแดดออกแรงมาก และก็อย่างที่เรียนให้ทราบ เมื่อมีการประกอบพิธีเป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่งนัก เกิดกลุ่มเมฆมารวมตัวเป็นก้อนคล้ายถูกแม่เหล็กดูดให้มารวมตัวกันอย่างหนาแน่น และทำให้พื้นที่โดดเด่นเกิดความร่มเย็นเป็นสุข คณะญาติธรรมจึงได้พากันออกมากล่าวหย่นเหรียญรวมถึงอนุโมทนาบุญเป็นอันไม่ขาดสาย ถือเป็นการหล่อหลอมความรักความสามัคคี และถือเป็นตามความเป็นจริงที่ทำให้ประเทศไทย เมืองพระพุทธศาสนา เป็นสถานแหล่งศูนย์รวมความรู้ศึกษาทางธรรม เข้าสู่ทางโลก ทางโลกหวนกลับสู่ทางธรรม ณ เบื้องหน้า ก็ขออนุโมทนาบุญคณะเจ้าภาพเสาครั้งนี้จำนวน 235 ต้น ซึ่งครั้งนี้ก็คือ 32 ต้น คงยังขาดอยู่อีก 151 ต้น แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งถัดไปที่จะมีพิธีมงคลอย่างนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 ณ การนี้หากท่านหนึ่งท่านใดประสงค์ที่จะร่วมบุญมหาทานครั้งสำคัญนี้ สามารถติดต่อได้ที่โทร 082-636-1965 โทร 082-636-1965 ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐีบุญบารมีไพศาล สาธุ 777 นะชาลีติ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ป๊อบโชตณพรบวรมหาบุญบารมีนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านเลยคณะญาติธรรมกัลยาณมิตร แล้วก็ขออนุโมทนาขอกราบความเมตตานะครับ พระอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้มาร่วมบุญลงเสา 235 ต้น ในการจัดสร้างพระสีวลีสูง77เมตรนะครับที่วัดป่าม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับและก็ได้ถวายพระสีวลีในโครงการลำดับองค์ที่549 550 551นะครับแห่งประเทศไทยให้กับวัดต่างๆอีกด้วยนะครับผมก็ขออนุโมทนานะครับท่านใดประสงค์ที่จะร่วมบุญนะครับก็สามารถติดตามได้ที่เพจมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญหรือโทรหาผมนะครับโดยตรงเลยโทร 082 636 1965 ครับจะได้มาร่วมกันสร้างอะไรที่มากกว่าหนึ่งย่อมสำเร็จได้เสมอนะครับก็ขออนุโมทนาบุญมาณการนี้ครับสวัสดีครับ
พี่เอกครับเมื่อวานนี้ไปร่วมงานทอดกฐินที่วัดป่าม่วงมีชัยมาทราบว่ามีการลงเสาวิหารหลวงพ่อพระสีวลีด้วย
เสาวิหารทั้งหมด32ต้นครับ ก็ทางประธานมูลนิธิก็ดูแลทุกต้นเลยฮะแดดแรงมากแต่ก็คือ วันนั้นเรารู้สึกว่าเมื่อวานเองนะรู้สึกว่าแบบ พลังมันมาจากไหนไม่รู้ปกติผมไม่ค่อยสู้แดดนะ
อือฮึ ครับ
<laughs> แล้วก็ญาติโยมญาติธรรมก็อุ้ยผู้สูงอายุนะฮะ ช่วยกันยกเสา
อือฮึ
ด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับแต่ละต้นเนี่ยลงไปในหลุม
ครับเมื่อวาน32ต้นจากทั้งหมดที่เราจะต้องใช้นี่คือ235ต้น
ครับ 235นะครับแล้วก็ลึกลงไป7เมตรหัวเลข7นี่เลขของพระสีวลีเลยทีเดียวครับครับก็
อือฮึ เลขพระศิวลีเลย สาธุครับ
สิ่งที่ขาดคือสิ่งที่จะมาเติมเต็มนะครับเหลือกี่ต้นเนี่ย เหมือนกับรอสายบุญอยู่เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เป็นการสร้างเรียกว่าพุทธสถานเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ซึ่งจะรวมบารมีของพระสีวลี
ครับผม
และพุทธเจ้าพระธรรมไว้ผมว่าสูงมาก77เมตรไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
โอ้ครับสาธุครับก็ครับผมก็ต้องฝากศรัทธาญาติธรรมเนาะพุทธบริษัททั่วประเทศ
ครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ครับ ครับ
ช่วยกันครับขาดอีกหลายต้นทีเดียวให้พี่เอฝากหน่อย
ผมว่าแต่ละต้นก็มีเจ้าของอยู่แล้ว รอเท่านั้นเองครับว่าเราจะมาร่วมกันเมื่อไหร่ในที่สุดแล้วก็จะเกิด
นี้เราได้อัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งหมื่นแดนโลกธาตุอนันตจักรวาล
เป็นถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ซึ่ งเป็นไปได้เพราะเกิดจากความศรัทธาของญาติธรรม
มาประกอบพิธีมหาทาน
ทั่วทั้งโลกนะจริงๆเราไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ต่อหน้าหลวงพ่อพรหมปามุทโล
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
แห่ง
สาธุครับ
ครับ
อำเภอสหัส
พระสีวลี
กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube หรือ Facebook Fanpage มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ